ป่นปลาจ้า ป่นปลานิล ป่นปลานิลกับผักต้ม ผักต้มก็จะมีกะหล่ำ ผักกาด มะเขือ แล้วก็ผักสลัดสดๆ นี่จ้ะ ป่นปลา ผักกระเทียมก็มีก็เยอะนะ นี่จ้ะ แกมผักสดๆ เยอะๆ นี่จ้ะ ก็จะมีไข่ต้ม นี่นะคะ กับข้าวเช้า กับข้าวบ้านๆ แต่อร่อยนะคะ คลิปนี้ย่าน้องคุณก็ขอจบแค่นี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าและคลิปต่อๆ ไป สวัสดีค่ะ